สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางจารุวรรณ โตอุตชน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านเอื้ออาทร ขออนุญาตนำเรียนบริบทพอสังเขปทั่วไปดังนี้ค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านเอื้ออาทร สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลดงลาน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ช่วงอายุ สองถึงห้า ขวบ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเด็กทั้งหมดจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน มีเด็กที่อยู่ในความรับผิดชอบของดิฉัน แปด คน ขอนำเสนอสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับสภาพปัญหา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และคุณภาพผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กปฐมวัย สามถึงห้า ขวบ ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเอื้ออาทร พบว่าส่วนใหญ่มีปัญหาด้านความสามารถการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ประกอบกิจกรรมต่างๆของเด็ก เช่น การติดกระดุม การจับแก้วน้ำดื่ม การจับช้อนรับประทานอาหาร การทำงานศิลปะ รวมทั้งการขีดเขียน อาจเป็นเพราะเด็กไม่ได้รับการส่งเสริมพัฒนาการ กล้ามเนื้อมัดเล็กเท่าที่ควร เนื่องจากการอบรมเลี้ยงดูจากทางบ้าน ที่มักจะไม่ให้เด็กได้ทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง ซึ่งทำให้ส่งผลต่อพัฒนาการของเด็ก การเตรียมความพร้อมด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนั้นจึงเป็นประสบการณ์สำคัญที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย ที่มีพัฒนาการเป็นไปอย่างมีระบบตามช่วงอายุของแต่ละวัย การฝึกเตรียมความพร้อมด้านกล้ามเนื้อมือจะช่วยให้นิ้วมือแข็งแรงและใช้อย่างคล่องแคล่ว ช่วยให้เด็กมีความสามารถในการหยิบ จับ และคัดเขียนได้เป็นอย่างดี การส่งเสริมการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ไม่เพียงแต่จะพัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กเท่านั้น ยังช่วยส่งเสริมความสามารถในการใช้สายตากับมือประสานสัมพันธ์กันด้วย ทำให้เด็กมีความพร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดลีลามือ ซึ่งเป็นพื้นฐานได้ดี วิธีแก้ไขเด็กปฐมวัย สามถึงห้า ขวบ ที่ยังขาดทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กในการหยิบจับสิ่งของ ดิฉันจึงได้จัดประชุมครู เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพูดคุยกับสภาพปัญหาของผู้เรียน ซึ่งคุณครูท่านอื่นก็พบปัญหาเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราจึงจัดตั้งกลุ่ม พี แอล ซี การเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน ซึ่งได้ข้อสรุปว่า ครูต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างองค์ความรู้ เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ ฝึกกระบวนการคิด ดิฉันได้จัดทำแผนจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Active Learning มาริเริ่มออกแบบแผนกิจกรรมการเรียนการสอน และได้ริเริ่มผลิตสื่อที่มีความหลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดความสนใจในกิจกรรม ดิฉันได้จัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การฉีกปะ การติดปะ การปั้นดินน้ำมัน การร้อยเชือก เพื่อพัฒนาความสามารถสำหรับเด็กปฐมวัย ดิฉันได้มุ่งกระตุ้นพัฒนาการโดยการจัดกิจกรรมที่คำนึงถึงตัวเด็กเป็นสำคัญ และความแตกต่างระหว่างบุคคล เปิดโอกาสให้เด็กได้ทำกิจกรรมด้วยตนเอง เน้นให้เด็กได้สังเกต แสวงหา สำรวจ ลงมือทำ จากการติดปะ การปั้น เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก มีความสำคัญในการเตรียมความพร้อมที่ดี ย่อมทำให้เด็กมีพัฒนาการการเขียนที่ดีตามมา ผลจากการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียนได้สำเร็จ จากการจัดกิจกรรมที่ใช้สื่อนวัตกรรม เน้นของจริงนำมาให้เด็กลงมือทำซ้ำๆเป็นไปตามหลักสูตร การศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตรงตามมาตรฐานคุณลักษณะพึงประสงค์ เด็กปฐมวัย ซึ่งใช้กิจกรรมสร้างสรรค์ ดิฉันคาดว่า เด็กจะได้เรียนรู้ชนิดของข้าว สามารถที่จะสังเกตชนิดของข้าว คิดวิเคราะห์สิ่งของต่างๆ และสนทนาโต้ตอบ สามารถสื่อสารให้เข้าใจ เกิดความคิดรวบยอด เด็กมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ และนำทักษะที่ได้จากการเรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กต่อไป ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ดิฉันนำเรียนเสนอครั้งนี้ จะส่งผลต่อตัวเด็กไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณมากค่ะ